ลมเช้าอ่อนๆ พัดกลิ่นดินชื้นหลังฝนตกเมื่อคืนเข้ามาทางหน้าต่างเรือนไม้สูงริมแม่น้ำ น้ำในคลองสะท้อนแสงอ่อนเหมือนผ้าทอสีทองที่พลิ้วไหวอยู่บนผิวน้ำ เสียงไก่ขันกับเสียงสากตำพริกดังตึกตักตึกตักอย่างสม่ำเสมอ แม่สายบัวนั่งพับเพียบอยู่บนเสื่อหน้าครัวไม้ไผ่ มือหนึ่งจับครก อีกมือหนึ่งประคองเด็กชายวัย7 ขวบที่กำลังหาวอดวอด แม่แม่วันนี้ครูบอกว่าจะพาไปดูปลาใหญ่ที่ท่าน้ำด้วย เด็กชายพูดพลางขยี้ตา ลูกต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวครูไม่ให้ลงเรือ สายบัวตอบพร้อมยิ้มอ่อนๆ ขุนแผนเดินเข้ามาในครัวชุดผ้าขาวม้าโพกศีรษะ กลิ่นสบู่สมุนไพรยังติดตัว เขาหยิบขันน้ำมาล้างหน้าอย่างเร่งรีบ สายบัว วันนี้ข้าต้องไปตลาดอำเภอด้วยนะ เห็นว่าที่นั่นมีคนต้องการซื้องานจักสานเพิ่ม สายบัววางสากพร้อมพยักหน้าเบาๆ ไปตลาดก็ซื้อของให้แม่ด้วยนะ ข้าวสารใกล้หมดแล้ว เธอพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่แฝงด้วยความเป็นห่วง ขุนแผนตอบสั้นๆ แล้วเบือนหน้าหนีไปทางหน้าต่าง สายบัวเลิกคิ้วเล็กน้อย รู้สึกถึงความไม่ค่อยตั้งใจของเขา แต่ก็ไม่พูดอะไร เธอหันไปจัดปิ่นโตข้าวเหนียวหมูทอดใส่ถุงผ้าให้เขาแทน เมื่อถึงเวลาออกจากบ้าน ขุนแผนจูงมือลูกชายเดินไปที่โรงเรียนประจำหมู่บ้าน ขณะเดินผ่านทุ่งนา เสียงจักจั่นเร่งเร้าก้องอยู่รอบๆ เด็กชายเดินเตาะแตะตามพ่ออย่างอารมณ์ดี พ่อพ่อ ถ้าขายจักสานได้เยอะ พ่อจะซื้อขนมมาฝากข้าไหม เขาเงยหน้าถามตาเป็นประกาย แน่นอนลูก พ่อจะซื้อกล้วยฉาบกับน้ำตาลก้อนมาให้เลย ขุนแผนหัวเราะเบาๆ ลูบหัวลูกชายด้วยความเอ็นดู ในใจเขาอบอุ่นอย่างประหลาด ความรักของสายบัว ความสดใสของลูก ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตที่เรียบง่ายนี้ดีพอแล้ว แม้บางครั้งจะเหนื่อยจากงานก็ตาม ส่งลูกถึงโรงเรียน ขุนแผนยืนมองเด็กชายวิ่งเข้าไปในห้องเรียนไม้เก่าๆ แล้วจึงกลับไปที่บ้านเพื่อเก็บของสำหรับเดินทางต่อไปยังตลาดอำเภอ แสงแดดสายสาดลงบนลานดินหน้าตลาดอำเภอ กลิ่นปลาย่างกับผักสดปนกันในอากาศ เสียงพ่อค้าและแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าดังก้อง ขุนแผนแบกตะกร้างานจักสานบนบ่าซ้าย เหงื่อผุดตามไหล่ผม สีหน้าเปี่ยมไปด้วยความคุ้นชิน เขาเดินไปทักคนรู้จักที่แผงไม้ไผ่ พี่คำ ผมเอากระบุงส่งตามที่สั่งไว้10 ใบ ขุนแผนวางกระบุงไว้เรียงให้ดู เออ ขอบใจมาก ขายดีเหมือนเดิมเลย เอ็งนี่ทองจริงๆ พี่คำยิ้มกว้างพลางนับเงินยื่นให้ เมื่อส่งของเสร็จ ขุนแผนเดินเล่นในตลาดเพื่อดูราคาวัตถุดิบเพิ่ม เขาหยุดเมื่อเห็นหญิงชราสองคนพยายามยกกระสอบข้าวสารขึ้นเกวียน เขารีบเข้าไปช่วย โอ้ย ขอบใจมากลูกเอ้ย แขนขาแม่มันไม่ไหวแล้ว ป้าคนหนึ่งหัวเราะอย่างเกรงใจ เมื่อวางกระสอบเสร็จขุนแผนยกมือไหว้ป้าและหันกลับมา แล้วดวงตาของเขาก็สบใครคนหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจ หญิงสาวผิวผ่องในชุดผ้าซิ่นสีครามและแขนทรงกระบอกสีอ่อน ยืนอยู่ข้างแผงดอกไม้ กลีบดอกชบาและกลิ่นดอกมะลิขาวสะอาดล้อมรอบเธอ ดวงตาของเธอโค้งนิดๆเวลาอมยิ้มให้ลูกค้าที่มาเลือกดอกไม้ ขุนแผนยืนนิ่งไปชั่วขณะ เหมือนโลกหยุดหมุนในทันที เธอเหลือบตามาทางเขาแค่เสี้ยววินาทีก่อนจะหันกลับไปจัดดอกไม้ต่ออย่างสงบ หัวใจขุนแผนเต้นแรงอย่างไม่เข้าใจ เขาสะบัดหน้าเบาๆ แล้วรีบก้าวต่อไป แต่ขากลับไปที่แผงไม้ไผ่ของพี่คำ เขากลับก้าวช้าลงราวกับไม่อยากพ้นสายตาจากแผงดอกไม้ ตลอดบ่ายเขาพยายามทำธุระที่เหลือให้จบ แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยภาพรอยยิ้มขณะเธอจัดดอกไม้ทีละดอก ยามเย็นเมื่อเขาขึ้นเรือไม้ลำเล็กเพื่อกลับบ้าน ขุนแผนวางไม้พายลงข้างตัว นั่งนิ่งมองเส้นขอบฟ้า ความคิดวนเวียนถึงตาของหญิงสาวคนนั้น เขาสูดลมหายใจลึก กลับบ้านพร้อมปิ่นโตที่ยังไม่เปิดกินเลยแม้แต่น้อย ขุนแผนก้าวขึ้นบันไดเรือนใต้ถุนสูงอย่างเงียบๆ สายบัวที่นั่งประชุนผ้าหันมองเขาอย่างอบอุ่น วันนี้ขายดีไหมพี่ เธอถามด้วยรอยยิ้มบางๆ อืม ก็ดี เขาตอบสั้นๆหลบสายตาเธอ สายบัวไม่ทันสังเกตแววตาเหม่อลอยเล็กๆในแววตาของสามี แต่ท้องฟ้ายามเย็นรู้ดีว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนไปแล้วอย่างเงียบงัน สายหมอกเช้าวันถัดมาปกคลุมบ้านไม้ริมน้ำเหมือนทุกวัน แต่ความรู้สึกของขุนแผนไม่เหมือนเดิม เขานั่งเงียบอยู่ริมชานบ้าน มองแม่น้ำที่ไหลเอื่อยโดยไม่รู้ตัวว่าถือช้อนค้างอยู่กลางอากาศ กลิ่นแกงจืดผักกาดขาวจากครัวลอยมาเตะจมูก แต่กลับไม่ปลุกความอยากอาหารของเขาเลยแม้แต่น้อย พ่อจะไปตลาดเหรอจ้าวันนี้ เสียงเล็กๆของลูกชายที่นั่งปั้นข้าวปั้นปลาด้วยมือเปื้อนข้าวเหนียวเอ่ยถาม ขุนแผนสะดุ้งเล็กน้อยก่อนฝืนยิ้ม อืม พ่อมีของที่ต้องไปเอาจากอำเภอ แม่สายบัวหันหน้าจากเตาไฟ ดวงตาอบอุ่นเช่นเคย ไปก็ดี ระวังรถระวังเรือด้วยนะ แล้วซื้อด้ายสีแดงกลับมาหน่อย ข้าจะปะเสื้อของเจ้าตัวเล็ก ได้ ขุนแผนตอบสั้นๆ และลุกขึ้นยืน ยืดตัวเพื่อกลบเกลื่อนความกระวนกระวายในใจ เขาหยิบหมวกฟางที่แขวนไว้ข้างฝา แล้วเดินออกไปโดยไม่พูดอะไรอีก ตลาดเช้านี้คึกคักกว่าทุกครั้ง เสียงแม่ค้าขายผักขายผลไม้ดังก้องไปทั่วบริเวณ แสงแดดอ่อนๆสะท้อนผิวน้ำคลองที่ไหลขนานไปกับแนวแผงร้าน ขุนแผนเดินก้าวไปตามทางเดินไม้แออัดด้วยผู้คน แสร้งมองซ้ายขวาเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติ ทั้งในใจเขากลับกำลังเฝ้าหาเพียงใบหน้าเดียว แล้วเขาก็เห็นเธอ แม่เดือน ยืนอยู่หลังแผงผ้าทอพื้นเมืองสีอ่อนๆ มือเรียวยาวของเธอจัดผ้าอย่างใจเย็น ผมยาวถูกรวบไว้หลวมๆ ด้วยผ้าซิ่นเล็ก ดวงตาคมสงบ แต่มองดูแล้วอ่อนโยน เธอเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆ เมื่อเห็นเขายืนอยู่หน้าร้าน ผมแค่ผ่านมา ขุนแผนเอ่ยอย่างประหม่า มือขยับไปแตะขอบผ้าผืนหนึ่งเพื่อกลบเกลื่อน ผ่านมาอีกแล้วเหรอคะ ตลาดเราคึกคักดีใช่ไหม ใช่ ไม่เหมือนอยู่ในหมู่บ้านเลย เงียบจนบางทีได้ยินเสียงนกเกาะอยู่บนหลังคา แม่เดือนหัวเราะเบาๆ ฟังดูสงบดีออกค่ะ ต่างจากที่นี่คนเยอะวุ่นวาย แต่บางทีก็เหงาเหมือนกัน ประโยคนั้นทำให้ขุนแผนเงยหน้ามองเธอเต็มๆเป็นครั้งแรก ดวงตาเธอมีประกายเศร้าแฝงอยู่บางเบาเหมือนหมอกเช้า เขาอยากพูดอะไรสักอย่างแต่ก็ได้เพียงพยักหน้า คุณมีครอบครัวหรือยังคะ มีแล้วภรรยากับลูกชายหนึ่งคน เขาตอบตรงไปตรงมา แต่เสียงเบากว่าที่ตั้งใจ ดีจังเลยค่ะ แม่เดือนยิ้มบางๆ ต้องมีความสุขมากแน่ๆ ขุนแผนหัวเราะในคอ ก็ดีครับ แต่บางทีก็เหนื่อยนิดหน่อย ผมทำงานส่งของจากท่าเรือ ต้องขึ้นลงเรือทุกวัน เหนื่อยกายเหนื่อยใจบ้างตามประสา แม่เดือนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงอ่อน คนเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ต้องเป็นแบบนี้สินะคะ ขอบคุณที่เล่าให้ฟัง คำพูดของเธอฟังดูเรียบง่าย แต่กลับอบอุ่นแทรกซึมเข้ามาในใจเขาอย่างประหลาด อ้อ นี่ค่ะ เธอหยิบผ้าพันคอผืนเล็กสีฟ้าอ่อนส่งให้ ของทอเอง ลองเอาไปให้ลูกชายก็ได้ หรือจะเก็บไว้ใช้เองก็ได้นะคะ ขุนแผนชะงัก ไม่ได้หรอก ของขวัญจากเพื่อนใหม่ค่ะ ไม่ต้องเกรงใจ เขารับมาอย่างเก้อเขิน ปลายนิ้วแตะมือเธอแผ่วเบา ความอบอุ่นนั้นแล่นขึ้นมาจนถึงทรวงอก หัวใจเขาเต้นแรงกว่าปกติ เย็นวันนั้นขุนแผนกลับมาถึงบ้านช้ากว่าทุกวัน ฟ้าสีส้มคล้ำจนเกือบกลายเป็นสีน้ำเงิน ลูกชายเขาวิ่งออกมาจากใต้ถุนบ้าน พ่อวันนี้พ่อกลับค่ำเลย พอดีต้องแวะส่งของให้เพื่อนร่วมงานนิดหน่อย ขุนแผนโกหกเสียงเรียบ มือซ่อนผ้าพันคอไว้ในถุงผ้า แม่สายบัวเดินออกมาจากครัว มือยังมีแป้งติดอยู่จากการนวดแป้งทำขนม เธอมองเขาแวบหนึ่งแล้วพูดเสียงเรียบๆ ข้าวสุกแล้วไปล้างมือมากินก่อนเถอะ ขุนแผนพยักหน้าแล้วรีบเดินผ่านไปในห้องไม่กล้าสบตาเธอนานเกินไป ระหว่างมื้อค่ำบรรยากาศเงียบผิดปกติ ลูกชายคุยเจ้ยแจ้วแต่สายบัวไม่ค่อยพูด ขุนแผนรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ท่ามกลางหมอกหนาทึบ เขาก้มหน้ากินข้าวแทบไม่รับรู้รส หลังมื้อเย็นเขาแอบเอาผ้าพันคอผืนนั้นซ่อนไว้ที่สมุดบันทึกเก็บไว้ในตู้ เขาปิดฝาตู้เบาๆ เหมือนกลัวใครได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น คืนนั้นขุนแผนนั่งอยู่บนชานบ้านอีกครั้ง เสียงจักจั่นร้องระงมรอบตัวเขา แต่เขาไม่ใส่ใจแม้แต่น้อย เขาหยิบสมุดบันทึกออกมาเปิดช้าๆ กลิ่นผ้าพันคอใหม่ลอยจางๆออกจากหน้ากระดาษ เขาไม่รู้สึกผิดแต่ก็ไม่รู้สึกถูก เขาเพียงแค่รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นอีกนิดนึง ในขณะเดียวกันสายบัวที่อยู่ในครัว มองสามีผ่านช่องหน้าต่าง ดวงตาของเธอฉายแววกังวล เธอไม่พูดอะไร เพียงเก็บจานเก็บชามอย่างเงียบๆ แล้วหันไปมองลูกชายที่หลับอยู่บนเสื่ออย่างสงบ พ่อเจ้าเหมือนอยู่ไกลออกไปทุกวันเลย เธอพึมพำเบาๆกับตัวเอง ขุนแผนแต่งตัวไปทำงานแต่เช้า เขาใส่เสื้อผ้าด้วยความรีบร้อนกว่าปกติ มือเกือบทำผ้าพันคอร่วงจากตู้ จะออกไปแต่เช้าเลยหรือ สายบัวถามเสียงเรียบ มีของต้องไปส่งที่ตลาด ตลาดอีกแล้ว งานมันเยอะน่ะ เขาหันมาส่งยิ้มฝืนๆ แล้วรีบเดินออกไป สายบัวมองตามแผ่นหลังของเขาจนลับตา ความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้นในอก ไม่ใช่ความหึงหวง แต่เป็นความไม่เข้าใจ เย็นวันนั้นหลังกลับมาจากตลาด ขุนแผนเปิดสมุดบันทึกเพื่อเก็บผ้าพันคอ เขาพบกระดาษแผ่นเล็กๆสอดอยู่ระหว่างหน้า บางทีคนเราก็แค่ต้องการใครสักคนที่เข้าใจ เดือน ขุนแผนจ้องประโยคสั้นๆนั้นอยู่นาน ความรู้สึกหลายอย่างประดังเข้ามาในอก หวั่นไหว ละอาย และสับสน เขาปิดสมุดลงช้าๆ แล้วซ่อนมันกลับเข้าไปที่เดิม ข้างนอกหน้าต่าง แสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้าไปอย่างเงียบงัน เสียงไก่ขันยามเช้าดังแว่วจากท้ายหมู่บ้าน ลมบางเบาพัดกลิ่นดินชื้นเข้ามาในครัว แม่สายบัวนั่งอยู่บนเสื่อ ผมถักเปียหลวมๆ สวมผ้าถุงผืนเก่า มือเธอกำลังนับเหรียญและธนบัตรเก่าๆ ในกล่องเงินที่ใช้จัดการค่าใช้จ่ายในบ้าน เธอนับอย่างช้าๆ รอบแล้วรอบเล่า ก่อนเงยหน้ามองเพดานไม้ที่ซีดจางตามกาลเวลา มันขาดไป เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆ เจ้ากินข้าวก่อนเถอะลูก สายบัวส่งยิ้มจางๆให้ลูก แต่ในใจยังติดอยู่กับยอดเงินที่หายไป เงินสำหรับซื้อข้าวสารที่จะพอใช้ในอีก2 สัปดาห์ ประตูหน้าบ้านเปิดออกพร้อมเสียงเท้าหนักๆของขุนแผนที่เดินเข้ามาในครัว วันนี้ข้าต้องไปแต่เช้า เขาพูดพลางหยิบข้าวปั้นเข้าปากคำโต เดี๋ยวนี้งานเยอะจังเลยนะ สายบัวเอ่ยเสียงเรียบ ดวงตายังไม่ละจากเหรียญในมือ ก็แค่ช่วงนี้ขุนแผนไม่สบตา เขาก้มหน้ากินข้าว รีบจนเหมือนจะหนีสายตาใครบางคน ลูกชายเงยหน้าถาม พ่อจะกลับมาดึกอีกไหม ขุนแผนชะงักเล็กน้อย อาจจะนิดหน่อย เขาลูบหัวลูกชายเร็วๆ แล้วรีบลุกไปหยิบถุงผ้า สายบัวมองแผ่นหลังของเขาที่เดินออกไปเงียบๆ แล้วก้มหน้านับเงินอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองไม่ได้หยิบผิด เมื่อพ้นหมู่บ้าน ขุนแผนหยิบโทรศัพท์เก่าที่เขาซ่อนไว้ออกมา เขากดเบอร์อย่างคล่องแคล่ว นิ้วมือสั่นเล็กน้อย เดือนเหรอ เขาเสียงเบาและกดต่ำ ค่ะ ขอโทษที่เมื่อคืนไม่ได้ตอบ ข้าหลับไปก่อน เสียงหวานของแม่เดือนดังลอยออกมาเบาๆ ไม่เป็นไร ข้าแค่อยากได้ยินเสียงเจ้า มีความเงียบสั้นๆ ก่อนแม่เดือนหัวเราะเบาๆ พูดแบบนี้เดี๋ยวใครก็ได้ยินหรอก ข้าอยู่คนเดียว ขุนแผนพูดพลางมองรอบทางเดินดินที่ไร้ผู้คน วันนี้ข้าจะเอาของไปให้ ไม่ต้องหรอกค่ะ ของพวกนั้นต้องใช้เงิน ข้าอยากให้ เขาตัดบทและวางสายก่อนที่เธอจะปฏิเสธอีก ในกระเป๋าของเขามีซองเงินเล็กๆที่เตรียมไว้ เงินที่หายไปจากกล่องของสายบัว ตลาดเช้าวันนั้นคล้ายทุกวัน แต่ขุนแผนรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องอยู่บางแห่ง เขาเดินตรงไปยังร้านผ้าของแม่เดือนที่อยู่ริมสุดของแผง มาแล้วเหรอ แม่เดือนยิ้มบางๆ แต่แววตาแฝงความลังเล นี่ของเล็กๆน้อยๆสำหรับเจ้า เขาส่งซองเงินให้เบาๆใต้โต๊ะ ข้าไม่อยาก ถือว่าจากเพื่อนคนหนึ่ง เขาฝืนยิ้ม แม่เดือนรับซองอย่างลังเล มือสั่นเล็กน้อย ขณะที่ทั้งคู่ก้มลงคุยกัน เสียงแหลมของแม่ค้าข้างๆ ดังขึ้นพอดี อุ๊ย ขุนแผนมาอีกแล้วเหรอจ๊ะ มาบ่อยจังเลยนะช่วงนี้ ขุนแผนสะดุ้งรีบยืดตัวขึ้นยิ้มเก้อ แวะมาดูผ้าให้เมีย แม่ค้าคนหนึ่งหัวเราะคิกคัก ดูผ้าให้เมียหรือว่าดูผ้า แม่ค้าคนหนึ่งหัวเราะคิกคัก ดูผ้าให้เมียหรือว่าดูคนขายกันแน่นะ บ่ายวันเดียวกัน สายบัวนั่งซักผ้าอยู่หลังบ้าน ท่ามกลางแสงแดดอุ่นและเสียงน้ำกระทบผ้า เพื่อนบ้านชื่อละม่อมเดินเข้ามาหา สายบัวจ๊ะ ข้าได้ยินข่าวแปลกๆมา สายบัวชะงัก ข่าวอะไรเหรอพี่ละม่อม เขาว่าขุนแผนไปตลาดบ่อยเหลือเกิน แถมเห็นคุยกับแม่ค้าคนหนึ่งสวยหน้าตาดีด้วย ข้าก็ไม่อยากเชื่อหรอกนะ แต่หลายคนเขาพูดกัน ข้าเลยอยากบอกให้เจ้ารู้ไว้ก่อน สายบัวฝืดยิ้ม ขอบคุณนะพี่ละม่อม ข้าจะจำไว้ เมื่อเพื่อนบ้านเดินลับไป สายบัวหยุดมือ น้ำนิ่งสนิทรอบๆ ตัวเธอ ใจของเธอเหมือนถูกน้ำเย็นราด เธอไม่พูดอะไร แต่ในใจเธอเริ่มก่อแผนบางอย่างขึ้นมาอย่างเงียบๆ เย็นวันนั้น ขุนแผนกลับบ้านมาในสภาพที่มีกลิ่นเหล้าจางๆ ลอยตามตัวมา เขาเดินเซเล็กน้อย แต่พยายามทำตัวปกติ ลูกชายวิ่งเข้ามาหาพ่อ วันนี้พ่อหัวเราะคนอื่นในตลาดเหรอ เขาบอกว่าพ่อคุยกับแม่ค้าสวยๆ ขุนแผนชะงัก ดวงตาเบิกกว้างชั่ววูบ ใครสอนเจ้าพูดแบบนี้ เด็กข้างบ้านบอก สายบัวเดินออกมาจากครัวช้าๆ สีหน้าเรียบแต่ดวงตาเย็นเยียบ เด็กๆเขาพูดอะไรก็พูดตามที่เขาเห็นนั่นแหละ ขุนแผนพยายามหัวเราะ พวกเขาคงเข้าใจผิด ข้าแค่ถามทางเฉยๆ ลูกชายจ้องหน้าพ่ออย่างใสซื่อ แล้วทำไมพ่อกลับบ้านดึกทุกวันล่ะครับ คำถามนั้นเหมือนมีดบางเฉือนกลางอกขุนแผน เขาหันหน้าหนี พ่อทำงานเพื่อให้พวกเจ้ามีข้าวกิน สายบัวเงียบก้มหน้าไม่พูดอะไร มือกำผ้ากันเปื้อนแน่นจนข้อนิ้วขาว คืนนั้นหลังจากขุนแผนหลับ สายบัวลุกขึ้นอย่างเงียบๆ เดินไปยังตู้ไม้ที่เขาเก็บสมุดบันทึก เธอลังเลอยู่หน้าตู้หลายนาที ก่อนตัดสินใจเพียงแค่เปิดฝาเบาๆ ไม่มีสมุด ไม่มีผ้าพันคอ ไม่มีอะไรที่เธอคาดหวังว่าจะเจอ แต่ในมุมลึกๆ เธอเห็นซองจดหมายเปล่าที่มีกลิ่นน้ำหอมจางๆ เธอหยิบขึ้นมาใส่กล่องไม้ของตนเองอย่างระมัดระวัง จากนี้ไป เธอจะไม่ถาม ไม่ร้องไห้ ไม่ตัดสิน เธอจะสังเกต เก็บหลักฐาน และรอเวลาที่เหมาะสม ยามบ่ายแดดร้อนเปรี้ยง เสียงจักจั่นร้องระงมอยู่ในป่ากล้วยหลังบ้าน สายบัวนั่งอยู่ในครัวไม้เก่าเงียบๆ มือหยุดกวนแกงในหม้อใหญ่เมื่อได้ยินเสียงไก่ขันห่างๆ หัวใจของเธอเต้นแรงยิ่งกว่ากลองพิธี ขุนแผนออกจากบ้านตั้งแต่เช้า อ้างว่าจะไปส่งของที่ตลาด แต่ความลังเลและความหวาดระแวงที่ก่อตัวมาหลายเดือนทำให้สายบัวตัดสินใจบางอย่างในวันนี้ เธอหยิบผ้าซิ่นเก่าโพกหัว เปลี่ยนเป็นเสื้อแขนยาวสีคล้ำ แล้วจูงควายไปฝากกับเด็กข้างบ้าน ก่อนจะเดินลัดคันนาไปยังตลาดในอำเภอ เสียงฝีเท้าเหยียบดินแฉะดังตึบๆ ขณะที่หัวใจเธอเต้นแรงไม่แพ้กัน ในใจเธอพึมพำถามตัวเอง หากไม่มีอะไรเราก็แค่คนขี้ระแวง แต่ถ้ามีอะไรจริงๆ เราจะทนได้หรือ ตลาดวังโนนคึกคักกว่าทุกวัน เสียงแม่ค้าเร่ร้องขายผักขายข้าวของดังระงม สายบัวเดินปะปนในฝูงชนอย่างเงียบๆ พลางหลบอยู่หลังแผงขายผ้าทอด้วยหัวใจเต้นแรง แล้วสายตาจับจ้องไปยังเงาร่างที่คุ้นเคย ขุนแผน เขาสวมเสื้อผ้าสะอาดสะอ้าน ท่าทางร้อนรนแต่แฝงด้วยรอยยิ้มที่สายบัวไม่เคยได้เห็นในบ้าน เธอเบิกสายตากว้างอย่างไม่เชื่อสายตาเมื่อเห็นเขาเดินตรงไปทางซอยหลังตลาด เส้นทางที่ไม่ใช่ทางกลับบ้าน สายบัวกัดริมฝีปากตัวเองแน่น แล้วแอบเดินตามไปอย่างเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปลายซอยเป็นบ้านไม้ยกพื้นหลังเล็กแต่สะอาด และหน้าบ้านมีหญิงสาวร่างอวบอิ่มกำลังตากผ้าอยู่ สายบัวเคยเห็นเธออยู่ไกลๆในงานบุญวัดเมื่อปีกาย เสียงเล่าลือของชาวบ้านซุบซิบว่าแม่เดือนเคยเป็นแม่ค้าสาวในเมือง แต่กลับมาอยู่บ้านเพราะเจ็บรักจากชายคนหนึ่ง วันนี้เธอเห็นกับตาว่าแม่เดือนยิ้มกว้างเมื่อขุนแผนเดินเข้ามาใกล้ ทั้งสองพูดคุยกันเบาๆ แล้วแม่เดือนก็เปิดประตูบ้านให้เขาเข้าไป สายบัวนั่งหมอบอยู่หลังพุ่มชบา ความรู้สึกเหมือนถูกมีดบางเฉือนกลางอก เธอกลั้นน้ำตาและความโกรธไว้จนตัวสั่น เวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมง ขุนแผนก็เดินออกมาจากบ้านแม่เดือน พร้อมซองสีน้ำตาลในมือ เขายื่นให้แม่เดือนก่อนที่เธอจะหัวเราะเบาๆ และแตะมือเขาอย่างสนิทสนม คืนนั้นสายบัวกลับถึงบ้านหลังพระอาทิตย์ตก ขุนแผนนั่งเคี้ยวหมากบนชานบ้านเหมือนทุกคืน เขายิ้มให้นิดๆเมื่อเห็นเธอ วันนี้ไปไหนมา เอ็งหายไปทั้งวัน เขาถามด้วยเสียงเรียบ สายบัววางตะกร้าในครัวไม่ตอบ หันหลังให้เพราะกลัวว่าเขาจะเห็นแววตาที่สั่นไหว ในใจเธอปั่นป่วนยิ่งกว่าพายุ ความรัก ความโกรธ และความผิดหวังปะทะกันจนแทบหายใจไม่ออก หากเราจะระเบิดใส่เขาเดี๋ยวนี้ เขาอาจจะโกหกกลับ เราต้องมีหลักฐานให้หนักแน่นกว่านี้ ให้คนทั้งบ้านรับรู้ เธอจุดตะเกียงในห้องนอน เขียนจดหมายด้วยลายมือสั่นๆ ถึงแม่สำราญเพื่อนสนิทที่อยู่บ้านถัดไปสองหลัง สำราญเอ๋ย พรุ่งนี้ยามสายขอให้เจ้ามาพบข้าที่ลานต้นโพ ข้ามีเรื่องทุกข์ร้อนจะเล่าให้ฟัง และต้องการพยานผู้หนึ่ง อย่าแพร่งพรายแก่ใครโดยพลการ จากสายบัว เขียนเสร็จเธอซ่อนกิ๊บทองและเศษกระดาษที่ขุนแผนทำตกไว้ในกล่องใต้เตียง คืนนั้นขุนแผนนอนกรนเบาๆข้างเธอ ร่างใหญ่ของเขาดูอบอุ่นดังเดิม แต่สายบัวกลับนอนลืมตา มองเพดานไม้จนแสบตา ในใจของขุนแผนเขาก็ไม่หลับสนิทเช่นกัน เราทำผิดหรือไม่ แต่แม่เดือนเขาก็แค่คนเหงาเหมือนเรา สายบัวเอาแต่บ่นทุกเรื่อง บ้าน นา ชาวบ้าน ความเหนื่อย เราอยากมีคนรับฟังเราบ้าง เขากลับนึกถึงรอยยิ้มอ่อนโยนของแม่เดือนแล้วสะดุ้ง เราทำอะไรอยู่หากสายบัวรู้เข้า เขาพลิกตัวหันหลังให้สายบัว ดวงตาหลับแต่หัวใจเต็มไปด้วยความกลัว สายบัวเล่าเรื่องทั้งหมดให้สำราญฟังใต้ต้นโพใหญ่ริมวัด เสียงนกเอี้ยงบินโฉบไปมาบนกิ่งไม้ แม่สำราญเบิกตากว้าง เอ็งแน่ใจหรือสายบัว ว่าเขาไปบ้านแม่เดือนจริงๆ สายบัวพยักหน้าช้าๆ ก่อนยื่นกิ๊บทองให้เพื่อน ของขุนแผนเขาเคยซื้อมาฝากลูก เราจำได้แม่น เขาทิ้งไว้หน้าบ้านของแม่เดือน ข้าเห็นกับตา แม่สำราญถอนหายใจยาว ถ้าเช่นนั้น เอ็งต้องไม่ใจร้อน ข้าจะช่วยเป็นพยานให้ สายบัวบีบมือเพื่อนแน่นน้ำตาคลอ ขอบใจสำราญ เอ็งคนเดียวที่ข้าไว้ใจได้ จากนั้นเธอเดินตรงไปหาผู้ใหญ่บำรุงที่ท้ายหมู่บ้าน อ้าวแม่สายบัว มีอันใดร้อนใจหรือ ถึงมาแต่เช้า ผู้ใหญ่เงยหน้ามอง สายบัวสูดลมหายใจลึกก่อนเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียด พร้อมยื่นกิ๊บทองและซองกระดาษเล็กที่เธอเก็บไว้ให้ผู้ใหญ่ดู ผู้ใหญ่ขมวดคิ้ว เรื่องในครอบครัวข้าไม่อยากยื่นมือถ้าไม่จำเป็น แต่ถ้าเอ็งต้องการความยุติธรรม เราจะต้องเรียกขุนแผนมาเคลียร์กันต่อหน้า สายบัวพยักหน้าช้าๆ เจ้าค่ะผู้ใหญ่ ข้าขอให้ท่านเป็นพยานให้ข้าด้วย ข้าจะเรียกเขามาพบที่ศาลากลางบ้านพรุ่งนี้เย็นค่ะ ตกลงข้าจะอยู่ด้วยผู้ใหญ่พูดหนักแน่น คืนนั้นสายบัวกลับบ้านด้วยหัวใจหนักอึ้งแต่แน่วแน่กว่าเดิม ขุนแผนถามว่าเธอไปไหนมาอีก แต่สายบัวเพียงตอบว่าไปหาเพื่อน แล้วเดินเข้ามาครัวเงียบๆ เขามองตามแผ่นหลังเธอด้วยความสงสัย ใจเขาเริ่มหวั่นๆ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เช้าวันนั้นแสงอาทิตย์สาดลอดผ่านใบไม้ไผ่เป็นริ้วทอง สายบัวเดินเข้ามาพร้อมแม่สำราญเพื่อนสนิทที่เคยประคองแขนอย่างห่วงใย เธอสวมผ้าซิ่นและผ้าแพรคลุมไหล่รัดกุมจนดูสง่างาม ขุนแผนเดินตามมาทีหลัง สีหน้าหนักอึ้ง เขาไม่สบตาใคร ผู้ใหญ่บำรุงลุกขึ้นยืนกลางศาลา เสียงของเขาหนักแน่นดังก้อง วันนี้ข้าเรียกประชาคมเพื่อเคลียร์ข้อพิพาทของสายบัวกับขุนแผน เรื่องนี้เกี่ยวกับความสงบในครอบครัวและในหมู่บ้าน ขอให้ทุกคนฟังด้วยความสงบอย่าเอะอะโวยวาย สายบัวออกมายืนกลางศาลา เธอไหว้ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านก่อนพูดเสียงชัด วันนี้ข้าจำเป็นต้องพูดความจริงที่ข้าเก็บกั้นไว้นาน ขุนแผนผัวของข้าแอบไปคบหาแม่เดือนที่อยู่ท้ายตลาด เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบศาลา บางคนอ้าปากค้าง บางคนหันไปซุบซิบกัน สายบัวหยิบกิ๊บทองคำเล็กๆจากผ้าแพรแล้วยกขึ้นให้ทุกคนดู นี่คือกิ๊บเขาที่เคยซื้อมาฝากลูกชาย ข้าเก็บได้ที่หน้าบ้านของแม่เดือนเมื่อวันก่อน เธอหยิบซองกระดาษสีน้ำตาลออกมา ข้าเห็นกับตาว่าเขายื่นซองนี้ให้แม่เดือน ข้างในมีเงิน ข้าพิสูจน์แล้วเป็นลายมือของเขาเขียนชื่อแม่เดือนบนหน้าซอง แม่สำราญพยักหน้าเป็นพยาน ข้ายืนยัน ข้าเห็นกิ๊บนี้ตั้งแต่เขาซื้อมาให้ลูกจริงๆ เสียงชาวบ้านเริ่มดังขึ้นอีกระลอก โอ้ยขุนแผนเอ้ย นึกว่าเป็นคนซื่อ ผู้ใหญ่บำรุงยกมือขึ้นขอความสงบ ขุนแผน เอ็งมีอะไรจะชี้แจงหรือไม่ ขุนแผนยืนนิ่งก่อนสูดลมหายใจแรง และเอ่ยเสียงขุ่น มันไม่ใช่อย่างที่คิด ข้าไปหาแม่เดือน เพราะว่าเขาเป็นคนฝากของจากพี่ชายในเมือง ข้าแต่ไปส่งของเท่านั้น สายบัวจ้องเขาด้วยสายตาแข็งกร้าว เอ็งโกหกข้าไม่พอ ยังโกหกคนทั้งหมู่บ้านอีกเหรอขุนแผน ขุนแผนตวัดสายตากลับ แล้วเอ็งจะรู้ได้ยังไง เอ็งตามข้าไปสอดแนมหรือไง แม่สำราญลุกขึ้นทันที สายบัวไม่ใช่คนพูดเพ้อเจ้อ ข้าเห็นน้ำตานางหลายคืนแล้ว ข้าจะไม่ให้ใครมาดูหมิ่นเพื่อนข้า ขุนแผนหน้าตึง ข้าไม่เคยจะทิ้งครอบครัว เอ็งก็รู้สายบัว ข้าเหนื่อยแค่ไหนที่ทำไร่ทำสวนเลี้ยงลูก สายบัวน้ำตาคลอแต่ยังยืนตรง ใช่ ข้ารู้ว่าเอ็งเหนื่อย แต่เหนื่อยแล้วต้องไปซบบอกคนอื่นหรือไง เสียงรอบศาลาเริ่มเงียบลงเมื่อคำพูดของสายบัวแผดออกมาเหมือนฟ้าผ่า จู่ๆเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากบันไดศาลา แม่เดือนเดินมาอย่างลังเล ใบหน้าซีดขาวเหมือนคนไม่ได้นอนหลายคืน ทุกสายตาหันไปจับจ้องทันที ผู้ใหญ่บำรุงหรี่ตา แม่เดือน เอ็งมาด้วยตัวเองหรือ แม่เดือนพยักหน้าเบาๆ แล้วพูดเสียงสั่น ข้าขอโทษที่ข้ามายุ่ง แต่ข้าไม่อยากให้เรื่องมันเลวร้ายไปมากกว่านี้ ขุนแผนมาหาข้าหลายครั้งจริง ข้าผิดที่ยอมให้เขาเข้ามาในบ้าน เขาอ้างว่าไม่มีใครเข้าใจ ขุนแผนหน้าถอดสีทันที เขาหันไปมองแม่เดือนตาเบิกกว้าง เดือน เจ้าไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แม่เดือนน้ำตาคลอ ข้าพูดเพราะไม่อยากให้สายบัวต้องเจ็บอีก ข้าจะย้ายออกจากหมู่บ้านนี้เอง สายบัวตัวสั่น ดวงตากลมโตเปล่งประกาย ด้วยความเจ็บปวดลึก เธอหันไปหาขุนแผน นี่หรือคือความจริง เอ็งยังจะปฏิเสธอีกไหม ขุนแผนก้มหน้าเงียบใบหน้าหมองคล้ำ ผู้ใหญ่บำรุงถอนหายใจยาว ขุนแผน ผัวเมียไม่ใช่เรื่องของคนอีกสองคนอีกต่อไป มันกระทบลูก กระทบชุมชน คนในหมู่บ้านมองเอ็งเป็นตัวอย่าง เอ็งจะเลือกอย่างไรต่อไป ขุนแผนยกมือขึ้นช้าๆ เสียงแหบพร่า ข้าขอเวลา ข้าต้องคิด สายบัวจ้องเขานิ่ง แววตาแข็งเป็นหิน ข้ามอบเวลาให้เอ็งครั้งสุดท้าย แล้วเอ็งต้องเลือก จะเป็นผัวของข้าหรือจะเป็นผัวของแม่เดือน ขุนแผนไม่ตอบ เขาหันหลังเดินลงจากศาลาช้าๆ ทิ้งสายตาหลายสิบคู่มองเขาด้วยความอึดอัดและเวทนา ผู้ใหญ่บำรุงประกาศเสียงดัง วันนี้พอแค่นี้ ให้ขุนแผนไปคิด เอ็งมีเวลา3 วัน แล้วเราจะนัดประชาคมอีกครั้ง เพื่อฟังคำตัดสินของเอ็ง สายบัวยืนอยู่กลางศาลาเพียงลำพัง ดวงตาของเธอแดงก่ำเปล่งประกายแน่วแน่ คืนนั้นขุนแผนกลับบ้านมาช้า มีกลิ่นเหล้าจางๆ สายบัวนั่งเย็บผ้าอยู่ใต้แสงตะเกียง ดวงตาเธอแดงก่ำ แต่ใบหน้าเรียบสงบ ลูกชายหลับอยู่ข้างๆ มีรอยน้ำตาแห้งบนแก้ม ลูกโดนเพื่อนล้อ สายบัวเอ่ยโดยไม่เงยหน้า ข้ารู้ ขุนแผนตอบเสียงแผ่ว เอ็งยังจะกลับบ้านในสภาพนี้อีกหรือ เธอถาม เสียงเรียบแต่แฝงด้วยแววตาเล็กๆ ข้าไม่รู้จะไปไหนอีกแล้วสายบัว เขาเอ่ยเหมือนคนหมดแรง สายบัววางเข็มเย็บผ้าอย่างช้าๆ แล้วหันมาสบตาเขา เอ็งไม่ต้องพูดอะไรวันนี้ ข้าเหนื่อยเกินจะฟังเอ็งโกหกอีก ขุนแผนหลบตา นั่งลงที่มุมห้องเงียบๆ ใจเขาว่างเปล่าเหมือนกระบุงรั่ว 2 วันถัดมา ขุนแผนได้รับจดหมายกระดาษแผ่นหนึ่งที่เสียบอยู่ในประตูเรือน เป็นลายมือของแม่เดือน ข้ารู้ว่าเอ็งตอนนี้ลำบากใจ แต่ข้าทนไม่ไหวกับการเป็นคนที่ถูกทุกคนชี้หน้า ถ้าเอ็งอยากเริ่มต้นใหม่ เราสามารถไปอยู่ที่อื่นด้วยกัน แต่ถ้าเอ็งจะอยู่กับสายบัว ข้าจะไม่รั้ง ข้าจะออกไป เขาจับกระดาษจนสั่น ใจหนึ่งโหยหาอ้อมแขนที่เคยทำให้เขารู้สึกไม่โดดเดี่ยว แต่อีกใจหนึ่งก็เต็มไปด้วยภาพลูกชาย ในเย็นวันเดียวกัน เขานั่งอยู่ใกล้ต้นมะขามหลังบ้านคนเดียว มือกุมหน้าผาก ใบหน้าเปรอะฝุ่นและคราบน้ำตา เสียงฝีเท้าสะเทือนพื้นดินเบาๆ สายบัวเดินมา เธอหยุดยืนข้างหลังแล้วเอ่ยเรียบๆ ผู้ใหญ่บำรุงอยากเจอข้า เขาบอกว่าถ้ายังจะอยู่กันต่อต้องมีคำตอบจากเอ็งก่อน ขุนแผนเงยหน้าขึ้นช้าๆ แล้วเอ็งอยากให้คำตอบเป็นอย่างไร สายบัวสบตาเขานิ่ง ข้าอยากให้เอ็งเลือกด้วยความซื่อสัตย์ ไม่ใช่เพราะความกลัวคำคน เธอหันหลังกลับไปทิ้งคำพูดที่หนักแน่นกว่าก้อนหินบนอก รุ่งเช้าเขาไปหาผู้ใหญ่บำรุงพร้อมสายบัว ในมือขุนแผนมีจดหมายหนึ่งฉบับ และในดวงตาของเขาไม่มีความลังเลอีก เขาคุกเข่าต่อผู้ใหญ่บำรุงและชาวบ้านที่มารวมตัวกัน ข้าทำผิด ข้าสร้างความเสื่อมเสียให้เมียให้ลูกและให้หมู่บ้าน ข้าจะไม่ติดต่อแม่เดือนอีก ข้าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่พิสูจน์ให้สายบัวและลูกเห็นว่าข้าจะเป็นคนใหม่ สายบัวนิ่งไป ดวงตาเธอมีแววสั่นไหวแต่ยังแข็งแรง ผู้ใหญ่บำรุงพยักหน้า ถ้าเอ็งพูดจริงก็จงทำให้ได้ ไม่ใช่แค่คำพูด ขุนแผนหันมามองสายบัว ข้าไม่ขอให้เอ็งให้อภัยวันนี้ แค่ขอเวลาให้ข้าพิสูจน์ สายบัวสูดลมหายใจลึก ข้าจะดูว่าเอ็งจะทำได้จริงหรือไม่ วันนั้นขุนแผนกลับบ้านพร้อมสายบัวอย่างเงียบๆ ลูกชายวิ่งเข้ามากอดเขาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความไร้เดียงสาทำให้ดวงตาขุนแผนร้อนผ่าว นี่คือบททดสอบของใจ หากข้าพลาดไปอีกครั้ง ข้าจะไม่มีสิทธิ์ในการกลับมาอีกเลย บ่ายวันหนึ่งขุนแผนสายบัวและลูกชายเดินไปยังท่าน้ำหลังวัด ขุนแผนถือกล้าไม้เล็กๆ3ต้น พวกเขาช่วยกันขุดดิน วางต้นกล้าและกลบอย่างทะนุถนอม สายบัวนั่งมองขุนแผนเงียบๆ แสงแดดยามบ่ายอาบไหล่ของเธอ เธอไม่พูดคำว่าให้อภัยออกมา แต่ขุนแผนก็ไม่กล้าถาม เขาเพียงยิ้มบางๆ และนั่งข้างเธอ สายบัวเอ่ยเบาๆ โดยไม่หันมองเขา ถ้าคราวหน้าใจพ่อสั่นให้มองต้นไม้พวกนี้ไว้ ว่ามันต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะงดงาม ขุนแผนพยักหน้าช้าๆ พ่อจะจำไว้และจะไม่ทำให้มันตายอีก ยามอาทิตย์ลับขอบฟ้า ลมเย็นพัดเบาๆ กลีบดอกหญ้าไหวเอน ดวงตาของสายบัวสะท้อนแสงสีทอง พวกเขานั่งอยู่ด้วยกันอย่างเงียบสงบ วันหนึ่งแม่เดือนส่งจดหมายสั้นๆมาถึงสายบัว ตัวอักษรเรียบสะอาด สายบัว ฉันขอโทษที่เข้าไปทำลายครอบครัวของเธอ ขุนแผนบอกชัดเจนว่าเขาจะไม่กลับมา ฉันจะย้ายไปอยู่กับน้องสาวที่ต่างจังหวัด หวังว่าสักวันเธอจะให้อภัยคนที่หลงผิดอย่างฉัน เดือน สายบัวอ่านเงียบๆแล้วเก็บจดหมายนั้นไว้ในกล่องไม้ เธอไม่ได้ตอบกลับ แต่ในใจเธอคลายความเกลียดลงทีละนิด ความรักไม่ใช่การไม่ทำผิด แต่คือการกล้ายอมรับผิดและสร้างสิ่งใหม่จากซากที่เคยพัง